ทุกคนวันนี้เราจะมา spoil ให้ฟังเว้ยตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดี N4 ครั้งที่สอง คือมันแซ่บมากทุกคนทุกคนต้องลองฟังจริงๆนะเว้ยคือแบบ แซ่บคือเริ่มเรื่องคือวันหนึ่งเจ๊อะไม่ยอมให้ปิงเหอมันขึ้นเตียงไงปิงก็คือแบบงอนไงงอน เจ๊ไปเลยเจ๊ก็แบบเออที่นี่อย่างนี้ไอ้นี่มันก็งอนง่ายดีๆนะเว้ย เจ๊ก็แบบเออไม่ได้อะไรมาก วันหนึ่งมันกลับมาสะบักสะบอมแบบมีเลือดมีอะไรใช่ไหมเจ๊ก็เลยเป็นห่วงเจ๊ก็เลยเข้าไปแล้วแบบเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าไอ้ปิงมันก็ทำท่าทีแปลกไปคือไม่ได้สนใจเจ๊เหมือนเดิมไงเจ๊ก็เลยเข้าใจว่ามันงอนเจ๊ก็เลยแบบจะพาไปรักษาที่ภูเขาไงเพราะว่าถ้าต่อสู้แล้วใครทำปิงบาดเจ็บได้ขนาดนี้ต้องเป็นมารเท่านั้น ซึ่งถ้ามันยังอยู่อ่ะ มันก็อันตรายไง เจ๊ก็เลยพาไอ้ปิงอะกลับขึ้นภูเขาของตัวเองไป แล้วก็ไปแบบรักษาคอยแบบดูแล take care อย่างดีตอนนอนก็กอดนอนด้วย แบบใส่พลังปราณเข้าไปให้ด้วย คือเรียกได้ว่า take care ดีมากและไอ้ปิงมันก็กำลังช็อกอยู่ แล้วแบบปิงก็ทำตัวแปลกๆแต่เจ๊ก็คิดว่าเพราะมันงอนไงเออมันก็เลยไม่ได้แบบอันนี้มาก แล้ววันต่อมา มันก็แบบเกิดเรื่องอะไรมากมายแหละเราขอไม่เล่านะตอนนี้ แล้วก็สุดท้ายแล้วปิงปิงมันก็แบบเจอเจ มันก็เลยดึงเจขึ้นเตียงค่ะ แล้วแบบเรียกได้ว่าช้ำชองมากนี่เป็นครั้งที่สองคือแบบทำอะไรรวบจบในท่าเดียวอ่ะ คือแบบจะเจคือแบบอยู่ในท่าที่ถูกต้องเลยเว้ย แล้วทีเจก็แบบโอ้โหขี้โกงนี่ว่ะไอ้แบบไอ้ความบักของพระเอกนี่มันแบบ มันทำให้แบบครั้งเดียวก็แบบทำงานเลยเหรอวะกูไม่ยอมกูไม่ยอมคือแบบมันจะมาชำนาญอะไรอย่างงี้วะอะไรประมาณเนี้ย เจก็คือแบบรู้สึกไม่พอใจเลย แต่ก็แบบช่างมันปล่อยให้เด็กมันทำไปเลยแล้วทีนี้แบบปิงก็คือทั้งจูบทั้งอะไรเจ เจก็ลูบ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 คำคำลูบกันไป เจลูบไปลูบมาแปลกๆว่ะ เอ้าทำไมผิวปิงมันเรียบเนียนทั้งที่เฮ้ย มันต้องมีแผลเป็น เจก็คือถีบเลย อันนี้ก็แบบซือจุนไหนว่าซือจุนรักข้าไม่ใช่หรอ ซือจุนเนี่ยทำไมทำอย่างนี้ล่ะแบบทำตาปิ๊ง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 ใส่เจคือแบบรักพ่องสิ เจคือแบบเขาหายไปไหนนี่ก็บอกเขาอะไรไม่ถ้าพูดถึงลั่วปิงเหอก็ข้าไง เขาอยู่ไหน คือแบบไอ้นั่นมันก็คือลั่วปิงเหอจาก original ค่ะ เราขอเรียกว่าปิงเกอร์นะ ปิงเกอร์ก็คือแบบ รู้ได้ไงอะไรประมาณเนี้ย สรุปคือไอ้ลั่วปิงเหอกับปิงเกอร์เนี่ย มันสลับที่กัน คือสลับมิติไอ้ดามันโคตร bug เลยเว้ย คือแบบมันสลับได้ฮอดมิติ ทีก็คือไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แต่ว่าปิงเหอมันมาพอดี อีสองคนนี้ก็สู้กันตะลุงตะรังตะรังบะดังไปแล้วขอข้ามนะ สู้กันแล้วในระหว่างที่สู้กันเนี่ยปิงเกอร์ก็คือแบบมีการยั่วประมาณว่าแบบเอ้าไหนแบบเจมีความสุขในตอนอยู่กับข้าข้าทำให้เจมีความสุขมากกว่านะไอ้ปิงก็คือเสีย self แล้วก็แบบฟิวขาดเลยเว้ยแล้วเจก็แบบไม่ได้ทำไม่ได้มีความสุขไม่อะไรทั้งนั้น สุดท้ายแล้วปิงมันก็ปิงเกอร์นะปิงเกอร์ก็หายไปเลยอยู่ๆก็ warp หายไปเลยแล้วแบบอ้าวนี่ยังวะ มันจะหายก็หายไปเลยเหรออย่างเงี้ยส่วนปิงเหอก็คือเลือดตกยางออกนิดหน่อยใช่ปะเจ๊ก็แบบเออ มามามาจะรักษาให้ปิงเหอก็แบบซือจุนข้าทำได้แย่ขนาดนั้นเลยเหรออะไรประมาณนี้เจ๊ก็แบบนายเพิ่งทำครั้งแรกไงนายยังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรหรอกแล้วแบบจริงเหรอซือจุนซือจุนก็แบบเออก็ได้งั้นข้าจะรักษามือให้เจ้าก่อนแล้วเราค่อยไปแบบ ไปแบบหารือกันซึ่งก็คือสบรือเยเยมารุโกะนั่นแหละทุกคน ปิงเหอก็บอกจริงนะแล้วมันก็หักแขนตัวเองก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กสองสามทีแขนกลับมาเป็นปกติ รักษาเสร็จแล้วซือจุน เรื่องหารือของเราล่ะคือแบบอีปิงเอ้ยลูกเอ้ยคือมารักษาแบบ ลูกเราน่ารักเลยเนาะ แล้วทีนี้มันก็คล่อมกันอยู่บนเตียงใช่ปะก็จูบก็ว่าอะไรกันนั่นแหละก็คือลูบไล่ไปเลยถอดเสื้อผ้านู่นนี่นั่นแต่ประเด็นคือหลังคามันพังจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ ลมโชยเข้ามาเรียกได้ว่าโชยโชยแบบเย็นฮึมเย็นฮึมกันเลยแบบอะไรประมาณเนี้ยเจ๊ก็คือเย็นฮึมนั่นแหละ ไอเจ๊ก็แบบเปลี่ยนที่ดีไหมปิงก็บอกไม่ไม่เปลี่ยนเหมือนมันฝังใจกับที่เนี้ยก็เลยทำกันไปจ้า แล้วเจ๊ก็คือแบบ น่ารักอะเพราะว่าปิงมันแบบดูแบบไม่กล้าทำดูเขินหน้าแดงเจ๊แล้วแบบอุ้ยน่ารักมากเลยแต่พอเหลือบตาลงมามองข้างล่าง ความคิดเมื่อครู่นี่คือปิวหายไปเลยจ้า คือแบบ ไซส์คือแบบไซส์นี้นี่นะ จัมโบ้ super XXL นี่นะ มันใส่เข้ามาได้ไงครั้งที่แล้วเจ๊ก็บอกไม่ได้ปิงก็แบบไหนไหนซือจุนบอกว่า อะไรประมาณเนี้ยเจ๊ก็แบบเดี๋ยวเวยซือจะใช้มือจะ ใช้มือก่อนนะนะอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ใช้มือแล้วก็รูดขึ้นรูดลงแบบเจ๊แบบไซส์มาหือมานี่มันอาวุธสังหารฆ่าคนตายได้เลยนี่หว่าแล้วก็รูดไปรูดมารูดไปรูดมารูดไปรูดมา ไม่กระดิกไม่มีทีท่าว่าจะแตกไม่มีทีท่าว่าจะยุบไม่มีทีท่าจะอะไรทั้งนั้น เหมือนเดิมแถมยังแข็งและใหญ่ขึ้นเจ๊ก็คือแบบจนปัญญาคือแบบ ฉันควรจะทำยังไงดีวะ อะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้แบบปิงก็แบบถ้างั้นก็ให้ซือจุนทำแล้วเจ๊ก็แบบฮะมึงว่าไงนะฮะว่าอะไรนะคือให้เจ๊เป็นลูก เจ๊ก็แบบจะบ้าหรือไง เผื่อจะไม่ทำงานเลือดตกยางออกจะทำไงฮะบวกกับแบบเจ๊ก็แบบไม่มีประสบการณ์บวกกับเจ๊ก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรแบบเนี้ยเจ๊ก็แบบนายทำให้ดีแล้วอะไรเงี้ยก็แบบข้าจะทำซือจุนเจ็บอีกแหละอะไรประมาณนี้เจ๊ก็บอกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียนไปนายก็จะรู้เรื่องเองอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีเนี้ย เจ๊ก็คือแบบค่อยๆแบบกอดลูกกันอะไรประมาณนี้เพื่อให้แบบ มันง่ายขึ้นอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ไอ้ซือจุนก็คือแบบ ค่อยๆค่อยๆแบบคลายตัวเองค่อยๆแบบหันหลังให้ เพื่อแบบมันง่ายกว่าไงแล้วแบบเธอคิดดูนะเอวของเจคือแบบเอวขอดแล้วแบบขาเรียวแบบไปดูก้นสูงให้มันแบบ ให้มันอยู่ในท่าที่มันทำได้ง่ายๆอ่ะคือแบบจินตนาการแล้วนอนลงไปเอาหน้าความยกก้นขึ้นมาแล้วเอวเจคือแบบเอวขอดเอวแซบขาเรียวแซบมากแต่ปิงมันกลับพลิกเจกลับมาเหมือนปิงเข้าจีแล้วแบบแปะ เจก็แบบอะไรวะแล้วคือจะเอาสองไม่ยอมมันก็เลยคว่ำไปอีกไอ้ปิงมันก็จับแปะอีกแล้วแบบจะไม่อยากมองหน้าแค่เหรอ แล้วที่แบบอีนี่อีกนิดก็ร้องไห้โหละเออข้างหน้าก็ข้างหน้าวะก็ได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ เจ๊ก็แบบ ทำไปทำเลยไอ้ปิงเหอมันก็ค่อยๆเอานิ้วใส่เข้ามาแล้วเหมือนนิ้วมันมีอะไรแบบเคลือบอะไรสักอย่างนี่แหละทำให้มันใส่เข้ามาได้ง่ายใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆใส่เข้ามาแล้วก็แบบค่อยๆเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกแบบใส่มาเรื่อยๆเจ๊ก็แบบ ช้าช้าช้าลงหน่อยอะไรแบบนี้ปิงเหอก็แบบทำให้ตามใจเลยนะแล้วก็แบบเรียกได้ว่าเจ๊เป็นคนแบบควบคุมทุกอย่างให้ปิงตามทำตามใจเลยอะแต่แบบเข้าเข้าออกออกนู่นนี่นั่นแล้วแบบเรียกได้ว่าทำไปสักพัก น่ารักมากคือแบบฉากนี้คือแบบเขิน นั่นแหละแล้วแบบถามไปถามมาแบบซื้อเจออย่างนี้ได้ไหมอันนี้ก็แบบได้เข้าออกออกแล้วแบบฉากนี้คือฟิน ลูบไล่ไปเรื่อยๆจูบไปเรื่อยๆใส่มือเข้าใส่ออกเสร็จปุ๊บปีเหอก็เอาออกมาแล้วก็เอาเสาคำสวรรค์ของตัวเองเข้าไปแทนที่ เจ็บ เจ็บเหมือนเดิมเลยเจ็บคือแบบเจ็บ ไป กำลังจะตายกำลังจะตาย ในใจนะแต่ไม่ได้พูดออกมาแล้วปิงก็แบบข้ายังทำสื่อจนเจ็บเหมือนเดิมข้าพอแล้วดีกว่าข้าจะออกมาข้าไม่ทำแล้วแล้วเจ๊ก็แบบอีหยังวะ ฮะจะมาเลิกตอนนี้นี่นะมันคิดอะไรอยู่ คือแบบจะมาร้องไห้ใส่กันก็ว่าหนักแล้วอันนี้จะมายอมโอ้โหไม่แกว่งนั่งฝอแล้วเนี่ยแบบมันจะมีปมไงเจ๊ก็แบบไหนๆก็มาอย่างนี้ละไปให้มันสุดแล้วเจ๊ก็แบบลุกขึ้นแล้วก็นั่งแล้วก็คร่อมแล้วก็เจ๊ก็แบบเอา อันนั้นเข้าไปเต็มๆลึกๆเลยแล้วแบบเจ๊คิดในใจครั้งที่แล้วปิงเหิงมันไม่ได้หลังไม่ได้แตะไม่ได้อะไรเลยมันเรียกว่าเสียความบริสุทธิ์ไม่ได้มันต้องแก้มือมาครั้งนี้จะทำให้สุดแล้วทีเนี้ยตอนที่คล่อมลงไปแล้วก็แบบกดตัวลงไปให้มันลึกใช่ไหมมันก็คือเข้าไปโดนจุดนั้นของเจเจก็คือเสียวค่ะแล้วก็ขาอ่อนซบไหล่ซบอกของปิงเหอไปหนึ่งกรูป แล้วแบบครางแบบว่าฟินมากปิงเหอก็คือแบบเซนดีไงก็แบบซือจุนทำตรงนี้ไม่เจ็บหรออะไรประมาณเนี้ยอันนี้ไม่ได้ตอบอะไรแต่คิดในใจไม่ใช่แค่ไม่เจ็บนะฟินเลยล่ะอะไรประมาณเนี้ยคือแบบ แล้วทีนี้คือแบบหลังจากนั้นก็แบบปิงเหอก็ได้ใจไงปิงเหอก็แบบซุบซุบซุบปับปับปับซุบซุบซุบปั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 บทำได้อย่างเต็มที่ แล้วเจ๊ก็คือครางแบบ แบบออกมาในที่เราครางไม่เป็นนะจินตนาการเราเองคือครางออกมาแบบเรียกได้ว่าแบบฟินมากครั้งนี้พอเริ่มมีประสบการณ์เริ่มแบบเคยทำมาแล้วไงคือเรียกได้ว่าทำกับแบบเข้าขากันดีมากเจ๊ก็เริ่มแบบตอบรับแล้วก็เริ่มแบบปรับตัวได้กับ เสาคำสวรรค์ได้เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ ค่อยๆฟินค่อยๆเคลิ้มอะไรเงี้ยสักพัก ข้าวิ่งมาเหนื่อยจังเลย สิพี่เหน่งวิ่งมานานแค่ไหนแล้วนะซือจุนบอกให้เราวิ่งมากี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ยนั่นอะไรนะหลังคาแตกเหรอหรือว่าเราต้องซ่อมกันพวกเด็กมันมาจ้า แล้วเด็กก็คือแบบอุ้ยเราควรไปซ่อมดีไหมเจ๊ก็คือเครียดเลยเจ๊ก็คือแบบพยายามจะแบบดิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันเข้าไปลึกกว่าเดิมเจ๊ก็คือแบบคลางเลยเว้ยแต่ว่าปิงเหอมันประกบปากก่อนไม่ให้เสียงเจ๊เล็ดลอดออกมาอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็แบบอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้แบบ เด็กน้อยก็คือแบบคุยคุยกันไปคุยคุยกันมาแต่ก็ดีนะที่หนิงอิงอิงสรุปประมาณว่าค่อยซ่อมพรุ่งนี้ละกันเดี๋ยวซื้อจึงจะว่าอีกแล้วมันก็ไปปิงเหอเลยได้ใจก็คือพลิกคว่ำกลับมาแล้วก็แบบสวบสวบปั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 บสวบสวบปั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 บอะไรอย่างเงี้ยเลย แล้วทีนี้แบบ มันก็กอดเจแล้วก็แบบซือจุนตอนนี้ข้าอยู่ทางโน้นข้าหาท่านไม่เจอคือตอนที่มันข้ามมิตินะแล้วเจก็แบบแล้วแบบข้าไม่อยากอยู่แบบนั้นเลย แล้วเจก็แบบไม่เป็นไรเว้ยซือจะอยู่กับเจ้าเว้ยซือจะไม่ทิ้งเจ้าอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ เผ่ามารอึดเจรู้ พระเอกอึดมากเจก็รู้อีกแต่สายเลือดมารบวกกับความเป็นพระเอกอึดแค่ไหนเจ๊ยังไม่ได้เตรียมใจไว้เลยจ้ากว่าปิงเหอจะหลังจะแตกได้เจ๊นี่คือเบลอเบลอแบบ เบลอเรียบร้อยรู้สึกตัวอีกทีคืออะไรอุ่นๆเข้ามาข้างในแล้วแบบตื่น แล้วแบบเหนื่อย แล้วเจ๊ก็คือไม่สนใจแล้วจะคอนดอม no condom จะในจะนอกจากอะไรเจ๊ก็คือไม่สนใจเลยข้างในก็คือบวมก็คือแบบเสียสีปิงเหอก็คือไม่อยากออกไงแต่ก็แบบสุดท้ายก็ต้องออกช่วยเจ๊แบบเสร็จไปสองสามทีแล้วเสร็จแล้วเจ๊ก็แบบขอนอนหน่อยเถอะอะไรประมาณเนี้ยซึ่งปิงเหอก็ตอบว่าซือจุนอะไรประมาณเนี้ยเจ๊ก็คือรู้ว่าอยากพูดอะไรหันไปมองแย่แย่มากอะไรประมาณเนี้ยแล้วปิงเหอมันไม่ร้องนะมันกลับดีใจกระดี้กระเดี่ยวแล้วแบบแยกขอรับแยกกันไปจริงๆแต่เจ๊แบบนั่นจะทำอะไรอะเพราะว่าแยกกันไปดังนั้นขอให้ซือจุนค้นคว้ากับศิษย์ให้มากๆหน่อย จุดจุดจุด แล้วก็ในเรื่องไม่ได้ไปต่อแต่ให้เราเดาไหม ยันสว่างแน่นอนค่ะทุกคนครั้งนี้คือแซ่บนะแซ่บกว่าครั้งที่แล้วแต่แบบ เราไม่ได้เล่ารายละเอียดมากเพราะว่ามันเวลาไม่พอให้ทุกคนไปอ่านเองเราอยากจะให้ทุกคนไปอ่านเองมันฟินจริงๆเลยแต่ครั้งที่สามเรียกได้ว่าฟิน ฟินครั้งหน้า EP หน้าคือฟินมากมีการใช้อุปกรณ์มีการนู่นนี่นั่นปรมาจารย์มือกระบี่ครั้งที่สามเนี่ยก็มีตำนานของเขาเหมือนกัน